สวัสดีครับ พบกับเอกะ CNC Custom Part กันครับ วันนี้มาดูกรณีศึกษาของช่างนะครับ ช่างใช้เม็ดกลมนะครับ ติดกับหัว face เป็น bullnose ขนาด สี่สิบ มิล แล้วก็เม็ดมีด อาร์ หก นะครับ ในการกัดรอบตัวชิ้นงานชิ้นนี้นะครับ กัดรอบตัวเป็นทรงพีระมิดหัวตัดนะครับ เมื่อก่อนช่างใช้เม็ดมีด รุ่นเก่านะครับ เป็นเกรดอีกเกรดหนึ่ง เม็ดมีดฟอร์มเดียวกันนะครับ แต่เป็นเกรดอีกเกรดหนึ่ง นะครับสำหรับงานอื่นๆ แล้วพอ มา จะเออรับงานตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็ยังใช้เม็ดมีด ตัวเก่าอยู่ เกรดเก่าอยู่นะครับ ก็ทำงานก็ยังทำงานได้นะครับ แล้วก็ ใช้เวลาเป็นที่น่าพอใจอยู่นะครับ แต่ว่าปัญหาก็คือ มันไม่ค่อยทนนะครับ ช่างก็เลยปรึกษากับ ผู้ขายเม็ดมีดนะครับ ให้ลองหาเม็ดมีดอีกเกรดหนึ่งนะครับ เป็นเกรด ที่มีความทนทานมากขึ้นครับ ช่างก็เอามาใช้ นะครับ ปรากฏว่าผล ดีมาก จากเดิม กัดตัวนี้ประมาณ สิบ ตัว สิบเอ็ด ตัวก็ต้องเปลี่ยนมุมเม็ดมีดแล้ว แต่พอเปลี่ยนเป็นเกรดเม็ดมีดแล้วเนี่ยสามารถกัดงานได้ถึง สิบห้าถึงสิบหก ตัว จึงเปลี่ยนมุมเม็ดมีดแต่ละครั้ง ซึ่งทำให้ประหยัดลงไป ประหยัดอะไรได้บ้างก็คือ ราคาต้นทุนต่อเม็ดมีด ก็จะถูกลงนะครับ จากเดิม สิบ ตัว เปลี่ยน หนึ่ง มุม ก็กลายเป็น สิบห้า ตัว เปลี่ยน หนึ่ง มุม อันนี้ก็คือประหยัด ลงไปได้ อันที่สองประหยัดได้ได้ประหยัดเวลาลงไป จากเดิมสมมติว่า ผลิตชิ้นงานชุดนี้ทั้งชุด หนึ่งร้อย ตัว ต้องเปลี่ยน มุมทั้งหมด เก้า ครั้งนะครับ เก้า ครั้ง ครั้งหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า นาที แต่อันใหม่นี้นะครับ ในการเปลี่ยนมุมเม็ด จำนวนชิ้นงานเนี่ยหนึ่งร้อย ชิ้น อาจจะเหลือ หก ครั้งถึง เจ็ด ครั้ง ก็ประหยัดเวลา ก็จำนวนครั้งในการเปลี่ยนเม็ดมีดก็ลดลงไปนะครับ ก็ได้เวลาทำงานมากยิ่งขึ้นครับ อันนี้ก็เป็นกรณีศึกษาของช่างนะครับ สิ่งที่ช่างอยากจะนำเสนอกับแฟนเพจก็คือ ถ้ามีการผลิตจำนวนที่มากๆนะครับ ผลิตจำนวนเยอะๆเนี่ยนะครับ ลองดูเกรดของเม็ดมีดนะครับ เกรดเม็ดมีด นะครับ ให้มันเหมาะสมกับงาน ถ้าไม่รู้จะเลือกอันไหน ลองถามผู้ขายดู ผู้ขายที่เป็น เจ้าของแบรนด์ตัวจริงหรือ dealer ที่ เขาเป็น มีข้อมูลทางด้านเทคนิคนะครับ เขาจะให้ข้อมูลตรงนี้แก่เรามาก มากๆเลยนะครับ ก็จะทำให้เราประหยัดเวลานะครับ หรือได้คุณภาพงานมากขึ้น นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ช่างอยากจะนำมาฝากกับแฟนเพจนะครับ ในเรื่องของการใช้เกรดเม็ดมีดที่เหมาะสมกับงานแต่ละงาน เกรดเม็ดมีดบางอันอาจจะทำให้อย่างกรณีของช่างนี่คือทนมากขึ้น นะครับสึกหรอน้อยลงนะครับ แต่งานบางงานอาจจะต้องการผิวงานที่สวยงามขึ้น ความละเอียดของผิวงานมากขึ้น ก็ ต้องปรับเปลี่ยนเกรดเม็ดมีดนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้เผื่อแฟนเพจเอา กรณีศึกษาของช่างนะครับ ไปประยุกต์ไปปรับปรุงกัน พัฒนาต่อยอดกันไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ